ยินดีต้อนรับสู่ตัวละครลูกรักของ Marvel Rivals ตัวแรกเลยครับ ง่ายที่สุดเลยเป็นแทงลูกรักของ Marvel Rivals เลย Magneto ครับ เป็นตัวที่ทั้งชีวิตนะครับ โดน nerf อยู่แค่ครั้งเดียวแล้วโดน nerf skill เปิดเกราะรับ damage คือลดเวลาในการใช้นะหลังจากนั้นนะครับ ถึงแม้ตอนโดน nerf ตอนนั้นนะครับ Magneto ยังเป็น meta อยู่ดีนะครับ ไม่ได้ตก meta เลยนะครับ แต่เป็นตัวที่อยู่ meta แต่ตอนเปิดเกมยันจนถึงปัจจุบันณเวลาอัดตอนนี้นะครับก็ยังจะเป็น meta อยู่นะ และยังไม่พอครับอย่างที่พูดไปตัวมันอยู่มาตลอดอยู่แล้วนะดีมากมาตลอดอยู่แล้ว ยังได้ buff ขึ้นเรื่อยๆทุกทุก season เลยครับ เดิมตอนที่ไม่เพิ่ม damage มันก็เป็น meta เขาก็เพิ่ม damage มา ต่อมาเพิ่มระยะอีกต่างหากตอนนั้นก็ยัง meta อยู่นะครับ ก็ยังเพิ่มระยะต่อมา และมาถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ยังเพิ่ม skill คลิกขวาทำให้มันใช้ได้เร็วขึ้นอีกต่างหาก ใน comp ยิงที่แมกนิโตนั้นดีมากอยู่แล้ว ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าแมกนิโตเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในตัวลูกรักที่สุดของเกมแน่เลยในฝั่งแทงนะ ในขณะที่ตัวอื่นนั้นเนี่ยก็โดน nerf เป็นตัวที่คงเส้นคงวามากๆ คุณกำลังหาร้านเติมเกมที่ทำให้คุณได้ skin ที่คุณจับจ้องในราคาที่ถูกกว่าหรือไม่ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ตัวต่อมาผมว่าแต่ละคนน่าจะพอเดาได้อยู่แล้วบางตัวเฮล่าครับผมเฮล่าเป็นลูกรักของเกมอีกตัวหนึ่งเลยในฝั่ง ดี พี เอส คล้ายๆกับแมกนิโตเลยครับหรือเรียกว่าเหมือนกันเลยก็ได้เฮล่าไม่เคยตก meta มาก่อนเลยนะครับถึงแม้ช่วง season ที่แล้วที่เป็น comp ตัวล้วงแบบตัวล้วงเก่งมากๆเกือบทุกตัวเลยแล้วเขาก็เล่นล้วงกันเป็นส่วนใหญ่เฮล่าที่แพ้ทางตัวล้วงนิดนึงเนี่ยก็ยังจะเป็น meta ได้อยู่ดีนะคือมันมีความสามารถขนาดนั้นเลยใน comp ที่มันควรจะแพ้ทางมันก็ยังจะเก่งมากที่สุดอยู่ดี มันเป็นตัวที่ถ้าคุณยิงโดนนะคุณมี aim ในการเล่นเฮล่ามันเป็นตัวที่แทบจะหนึ่งหนึ่งไม่มีทางแพ้เลย เพราะว่าคุณสามารถยิงแค่นัดเดียว stun ยิงหัวแค่นั้นเลย stun ก็หลบยากมากนะครับเนื่องจากมันไม่ใช่ stun แบบที่ต้องยิงโดนเป๊ะๆมันเป็นแบบรอบ เอ โอ อี แล้วยังไม่พอเฮล่าพลาดท่านิดนึงมี skill หนีกลับไปหาเพื่อนอีกต่างหาก ulti เฮล่าก็เป็นการเอาตัวรอดที่ดีแถม damage นี่มหาศาลเลย ถามว่าเฮล่าเคยโดน nerf อะไรบ้าง ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเฮล่าเคยโดน nerf ไหมแต่ผมจำได้ว่าเหมือนเคยโดน nerf damage นะแต่ไม่ต้องห่วงครับมัน buff กลับมาแล้ว damage แถมยังเพิ่มกระสุนนี่นะฮะตอนนี้กระสุนมากกว่าเดิมนะฮะนะครับสิ่งเดียวที่เฮล่าโดน nerf คือ skill เอาตัวรอดที่เฮล่าไม่จำเป็นต้องใช้บ่อยอยู่แล้วเพิ่ม cooldown เพิ่มไปก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะเฮล่าก็ไม่ได้ใช้ถี่กันขนาดนี้แล้วถ้า position เป็นกลายเป็น nerf สิ่งที่เฮล่าไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแล้วไป buff สิ่งเฮล่าดีอยู่แล้วก็ดีกว่าเดิมอีกครับอยู่ทุก season เหมือนกันเช่นกับแมกนิโตเลยแล้วเปลี่ยนมาฝั่งลูกรักทาง heal กันบ้างดีกว่า ตัวที่ไม่ต้องคิดเลยครับชื่อออกมาในหัวผมทันทีลูน่าครับ <laughs> ลูน่าเป็นลูกรักฝั่ง heal ของเกมครับผมมั่นใจได้เลยว่าตัวนี้เกมน่าจะชอบมากๆครับนักร้องเกาหลีคนนี้สงสัยต้องมีใครเป็นแฟนคลับเคป๊อปคนนี้แน่นอน สิ่งเดียวที่ลูน่าโดน nerf นะครับที่เห็นถึงความแตกต่างได้จริงๆนะไม่ได้แบบ nerf ไปแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอยู่แล้ว คือการเก็บ ulti ครับเป็นสิ่งเดียวเลยนะของลูน่าแบบทั้งต้นเกมจนถึงตอนนี้นั่นไม่ใช่ลูกรักหรือเปล่าเพราะมันก็โดน nerf ทำให้เก็บ ulti ยากนะทุกครั้งที่ nerf ulti เพิ่มการเก็บของลูน่านะครับจะต้องได้ buff แลกมาอะไรสักอย่างนะครับซึ่ง buff นั้นมักจะทำให้การเก็บลูน่า ulti นั้นแทบไม่ต่างจากเดิมเลยครับเพราะว่ามันมักจะเป็นการ buff ความสามารถในการ heal ความสามารถในการทำ damage ความสามารถในด้าน skill สิ่งที่ทำให้ลูน่าสามารถเก็บ ulti ไวขึ้น และการเพิ่ม ulti ก็ทำให้มันเหมือนเก็บ ulti เท่าเดิม ถ้าตัวอย่างก็อย่างซีซั่นล่าสุดเลยครับลูน่าที่เป็น meta ทุกซีซั่นเหมือนกันแหมดูง่ายๆเลยครับว่าตัวไหนเป็นลูกรักคือตัวที่อยู่ meta อยู่แล้ว แล้วก็ยังจะไม่โดน nerf แล้วก็ยังจะได้ buff อีกต่างหากนะครับทุกซีซั่นลูน่าเถียงได้ว่าเป็นหนึ่งใน heal หรือไม่ก็ heal ที่ดีที่สุดในเกมนะครับทุกซีซั่นเลยนะไม่ได้แค่ซีซั่นนี้ด้วยนะแล้วมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรต่างจากเดิม patch balance ล่าสุดลูน่าโดน nerf การเก็บ ulti เช่นเคยครับแต่สิ่งที่แลกมาคืออะไร heal หนึ่งในตัวที่แรงที่สุดควรจะได้ buff อะไร การเพิ่ม heal กับการเพิ่ม damage มันเข้าไปอีกต่างหากครับและเป็นการโจมตีพื้นฐานด้วยนะไม่ใช่ skill เพราะฉะนั้นมันทำให้ลูน่าเก็บ ulti เร็วกว่าเดิมเพิ่ม buff ulti ก็เหมือนเดิมครับเก็บ ulti เท่าเดิมอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับลูน่าที่สำหรับผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสำหรับลูน่านะตัวนี้ team up ดีมากกับหลายตัวเลยครับคือทุก team up ของลูน่าผมว่ามันดีหมดเลยนะ team up กับเจฟเจฟเป็นตัวล้วงที่ดีมากๆในช่วงหนึ่งเพราะว่ามี team up กับลูน่านะครับแล้วก็ team up กับเนมอร์เนมอร์กลายเป็น meta เลยเพราะปลาหมึกน้ำแข็งของลูน่านะครับและมาตอนนี้ team up กับฮอกอายฮอกอายไม่น่ามี team up ก็น่าจะเป็น meta อยู่ดีครับแต่ก็นั่นแหละ team up กับฮอกอายมันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากนะครับแข่งศัตรูจากระยะ แปด ล้านเมตร team up ลูน่าทุกอันดีหมดเลยนะครับกับไอรอนฟิสอีกต่างหากที่ทำให้ลูน่าตายยากขึ้นเพิ่ม heal ตัวเองอีกต่างหากเป็นตัวที่ผมกล้าเถียงเลยครับว่าเป็นตัวลูกรักแน่ๆตัวต่อมาฮอกอายเลยครับตัวนี้สำหรับผมนะครับเป็นลูกรักแบบแอบครับฮอกอายในตอนเริ่มซีซั่นแบบช่วงแรกๆเลยนะครับตอนเพิ่งปล่อยเกมเนี่ยฮอกอายเป็น meta แบบขั้นสุดยอดเลยครับคือตัวนี้นะมันสามารถฆ่าคนได้ในนัดเดียวคืออย่างที่รู้กันครับมันเป็นตัวที่โกงมากโดนแบนทุกตาเลยครับแถม damage มันเนี่ยถึงไม่ต้องโดนดินหัวเนี่ยก็แรงมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นยังไงตอนนั้นเกมก็ต้อง nerf ฮอกอายแน่ครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่คนบ่นเยอะที่สุดเลยนะแล้วก็โกงมากๆจริงๆเขาเลยต้อง nerf มันซึ่งหลังจาก nerf มาปั๊บฮอกอายก็หายไปช่วงหนึ่งแต่สาเหตุที่ฮอกอายหายนะครับมันมีหลายสาเหตุมากแต่ไม่ใช่เพราะว่าตัวมันอ่อนนะครับฮอกอายสาเหตุที่หนึ่งเลยคือคุณต้องเล่นตัวนั้นเป็นจริงๆคุณต้องรู้วิธีการยิงมันรู้การยืนมันคุณถึงเล่นมันได้ดีจริงๆคือตัวมันเล่นยากของมันครับมันไม่ได้เพราะมันอ่อนนะกับอย่างที่สองหลังจากที่ฮอกอายโดน nerf ใน patch นั้นไปมีตัวที่ได้ buff ใน patch นั้นครับมันโกงไปจนมันทำให้ต้องแบนแทนฮอกอายนะแล้วฮอกอายก็เลยถูกลืมไปแต่จะสังเกตเห็นได้นะครับหลังจากนั้นฮอกอายแทบจะได้ buff ทุกซีซั่นเลยนะทั้งที่จะเป็นตัวที่ไม่ได้ควรจะ buff ด่วนอะไรอย่างนั้นเพราะว่ามันมีตัวที่อ่อนของฮอกอายเยอะแล้วฮอกอายเนี่ยมันก็เป็นตัวที่โกงมากๆครับถ้าคุณเล่นเป็น buff ฮอกอายก็ buff มาเรื่อยๆนะแต่ที่เราลืมไปเพราะหลังจากนั้นครับมันก็มี meta ล้วงมาซึ่งเป็น meta ที่ฮอกอายยังไงก็แพ้ทางครับเขาเลยไม่เล่นฮอกอายกันนะเนื่องจากมันลำบากในการเล่นถึงแม้คุณจะแม่นก็ตามมันก็แค่ไม่ค่อยสนุกในการเล่นเท่าไหร่แต่ในช่วงนั้นเขาก็ยังจะ buff มันอยู่ดีนะครับคือพยายามแอบ buff เข้ามาทุก patch เลยครับมัน buff ทีละนิดนะตัวเนี้ยเพิ่ม damage เรื่อยๆทั้งที่เป็นตัวที่ damage แรงอยู่แล้วเพิ่มระยะการยิงและหนึ่งอย่างที่เขาเพิ่มบ่อยมากแล้วคือการเก็บ ulti ของฮอกอายครับคือตอนนี้เก็บเกือบจะเท่าอัลตรอนแล้วนะครับคือเร็วมากๆเลยนะจนในที่สุดความสามารถที่แท้จริงฮอกอายก็โผล่มาแล้วครับพอ meta ล้วงตายไปป้า meta ยิงกลายเป็นตัวที่เก่งที่สุดทันทีเลยครับยังไม่ต้องรวมนะครับที่ฮอกอายยังได้ team up ที่น่าจะดีที่สุดใน team up ใหม่แล้วคือ team up กับลูน่าครับผมว่าจากที่เขาใส่ buff มาทีละนิดทีละนิดเนี่ยตอนนี้มันกลับมาเป็นฮอกอายซีซั่นแรกเลยนะครับแล้วก็ดูกันนะครับว่า patch หน้าจะโดน nerf ไหม เนื่องจากมันกลับมาเป็น meta อีกแล้วนะ แต่ถ้าไม่นั่นก็ชัดเจนแล้วครับ มาถึง สอง ตัวสุดท้ายแล้วบ้าง แต่ สอง ตัวนี้นะครับสำหรับผมนะมันเป็นลูกรักอีกแบบหนึ่งตัวแรกเลยครับคือเวนอมผมว่าตัวนี้เป็นลูกรักของเกมด้านมีมนะครับเรามาดูกันที่ buff กับ nerf เวนอมก่อนแล้วกันมันมีนิดนึงคือเวนอมเนี่ยเป็นตัวที่ buff กับ nerf แทบไม่เคยโดนแตะเลยนะครับคือมันมีช่วงหนึ่งที่ต้นเกมมันอึดจริงๆ ก็เลย nerf ไปแต่หลังจากนั้นคือเวนอมไม่เคยโดนแตะนะครับเอา team up ออกก็ยังมี team up ใหม่เข้ามา ผมว่ามันเล่นได้ทุก season เลยนะครับไม่เคยอ่อนไปกว่า A tier ประมาณนั้นเลยนะครับแต่สาเหตุจริงๆที่ผมคิดว่าเป็นลูกรักคือเวนอมเป็นหนึ่งในตัวที่มี skin แทบทุกเทศกาลเลยครับในช่วงแรกๆนะจนเขาเริ่มบ่นกันว่าเอ้ยทำไมตัวนี้ skin เยอะจัง จากนั้นมันก็เลยเริ่มน้อยลงนะครับก่อนหน้านั้นคือทุกอีเวนต์เนี่ยมี skin เวนอมหมดเลยนะแล้วก็ถ้าดูจริงๆเนี่ยเวนอมเป็นหนึ่งในตัวที่ขาย skin ดีที่สุดนะครับนั่นก็น่าจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่เกมมันรักนะเพราะว่าตัวมันขายได้ดีนะและอีกอย่างนึงที่ทำให้ผมแน่ใจเลยคือ emote ครับ emote สายกอไก่เนี่ยการที่เลือกเวนอมมาเนี่ยผมว่ามันมีสาเหตุนะครับ <laughs> แล้วนอกจาก emote นะครับเวนอมยังมี skin ที่ทำให้ตัวเองเปลี่ยนสีเป็นสีส้มกับสีฟ้าได้เหมือนไปตกถังสีมานะครับคือมันดูแล้วตลกมากเลยครับแต่คนชอบกันอย่างแน่นอน เป็นตัวปั๊มมีมขั้นสุดยอดเลยดีกว่า ตัวสุดท้ายครับเจฟครับตัวนี้สำหรับผมนะ ผมว่ามันเป็นมาสคอตของเกมครับเป็นลูกรักทางด้านนั้นนะครับเหมือนเป็นหน้าแรกของ Marvel Rivals ครับเพราะว่าตัวละครนี้นะครับก่อนหน้า Marvel Rivals นะแทบไม่มีใครรู้จักเลยครับแต่เกมเนี่ยตั้งใจเอาตัวนี้มาเลยนะเพื่อให้มันแน่นอนครับคือมันดูก็รู้แล้วมันน่ารักมากครับเจาะกลุ่มตลาดสุดๆและในช่วงเกมที่เพิ่งปล่อยแรกๆนะครับผมบอกได้เลยว่าเจฟเป็นหนึ่งในตัวที่คนให้ความสนใจมากที่สุด และมีคนชอบที่สุดนะครับจากการที่ulti มันทั้งปั่นแล้วก็ skill ต่างๆ มันค่อนข้างปั่นเลยและตัวมันเนี่ยเล็กกว่าคนอื่นเขาน่ารักมากและหน้าตาของมันอีกต่างหากบวกกับ emote เอ็ม วี พี ของมันและ skin ของมันเนี่ยคือออกแบบมาให้ได้รับความสนใจแบบสุดๆเลยครับแถมตัวนี้มีเพลงของตัวเองด้วยนะครับให้ซิงเกิลของตัวเองแล้วถึงแม้จะเป็นเพลงของ Marvel Rivals ที่มีอยู่แล้ว แต่เป็นฉบับเจฟร้องนะครับถึงแม้มันจะฟังรู้เรื่องไหมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ skin ตัวนี้ก็เยอะพอๆกับเวนอมเช่นกันแต่ไม่เยอะเท่ากัน แล้วก็มี comic ที่สร้างทำให้มีเจฟมีส่วนร่วมโดยเฉพาะเลยครับเกี่ยวกับ Marvel Rivals ประจวบกับเป็นตัวที่เขาถึงกับขนาด rework ให้เลยกับ toy แค่ตัวเดียวในเกมทั้งหมดตอนนี้มีแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับที่ rework แถมยังมี combo ที่ไม่มีใครลืมได้กับสตอร์มอีกต่างหากในตอนนี้กินเป็นทอร์นาโดเลย แล้วคุณล่ะสำหรับคุณตัวไหนคือลูกรักของเกม ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอให้วันดีๆของดีที่สุด